ด่วน สาธารณสุขจะเสนอสบค สิบแปด มีนานี้ ยกเลิกตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ขาเข้าและ ลดวงเงินประกันเหลือ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็คืออันนี้คือทางการแพทย์จะเป็นคนเสนอนะครับ ซึ่งคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะก่อนหน้านี้คือพอท่องเที่ยวเสนอเมื่อไหร่ หมายถึงทางด้านเอกชนเสนอเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็ปัดอันนั้นออกอันนี้ออก แต่ตอนนี้การแพทย์ เสนอเอง เสนอเองบอกว่าการตรวจก่อนเดินทาง ที่ว่าต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่จำเป็น ฉะนั้นก็จะไม่ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง แต่เขาจะให้มาตรวจหลังจากที่เข้ามา นั่นคือเขาพูดแค่นี้ แต่นั่นก็หมายความว่าตรวจหลังจากที่เข้ามาก็คือ เราก็จะต้องยังเหมือนเดิมก็คือ Test and Go ไง ก็คือจองโรงแรมคืนที่หนึ่ง แล้วก็ตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ห้าก็ยังคงให้ตรวจ เอ ที เค อยู่ คือสิ่งที่จะลดลงก็คือการตรวจก่อนขึ้นเครื่องบิน อันนั้น จะไม่ต้องตรวจ แล้วก็จะลดวงเงินประกันเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ คนไทยไม่ต้องซื้อประกัน เหลือ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เขาอ้างว่าเมื่อก่อนใช้ค่ารักษาโควิดสูง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลือแค่เนี่ยเดิมใช้ค่ารักษาเฉลี่ย หนึ่งล้านบาทต่อราย รักษาอะไรวะ ตอนนี้เหลือ สองหมื่น บาท <laughs> เดี๋ยวนะ หนึ่งล้านบาทเหลือ สองหมื่น บาท เออ คือหนึ่งวงเงินประกัน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็เท่ากับ สามแสน กว่าบาท ซึ่งมันก็เยอะอยู่แล้วนะ ของเมื่อแรกๆสุดอะเคย หนึ่งแสน ด้วยซ้ำ เสร็จแล้วมันเหลือ ห้าหมื่น แล้วก็เหลือ สองหมื่น แล้วก็เหลือ หนึ่งหมื่น อันนี้คือเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ สรุปว่าเปลี่ยนแค่ยกเลิกการตรวจก่อนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ลดวงเงินประกัน ส่วนที่เหมือนเดิมคือของตายขอ Thailand Pass แล้วก็ เข้าไทยแบบ Test and Go ก็คือจองโรงแรมคืนที่หนึ่ง แล้วก็ ซึ่งรวมค่าตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่หนึ่งด้วย แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองในวันที่ห้า อันนี้คือเหมือนเดิม
ทำไมเขาต้องขยักลดด้วยอ่ะไม่ลดลดเลิกเลิกไปทีเดียวจบทีละเดือนลดอันนั้นทีเหมือนลดห้าบาทสิบบาทอ่ะ
ก็ ออฟคิดว่ามันต้องเป็นไปแนวในแนวทางที่ปลอดภัยเขาที่สุด เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับ คือถ้าพูดถึงในเรื่องของการป้องกันโรคเนี่ย เขาบอกว่าเขายังต้องพยายามเข้มงวดอยู่นิดนึง ถ้า ถ้าในแง่ของว่าเขายังคงตั้งการ์ดอยู่นะ แต่ถ้าในแง่ของมาตรการแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเลิก รีบเลิกเร็วเกินไป เดี๋ยวฉันก็เรื่องพรกฉุกเฉินอะไรพวกนี้ฉันก็เข้าอ้างน้อยลง
คือมันเปลี่ยนบ่อยๆมันทำให้คนที่เขาจองไปแล้วอ่ะเขาอึกอักไงอ้าวเอ๊ะยังไงคะแน่เปลี่ยนอีกแล้วเหรอฉันจองไปแล้วอ้าวก็ไม่ได้เปลี่ยนการจองนี่ใช่ไหม
เออ แล้วเขาก็ไปสัญญิงสัญญากับพวกโรงแรมไว้แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยให้จองคืนที่หนึ่งกับห้าใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆก็มาหักมุมยกเลิกกระทันหัน
ไม่ได้
โรงแรมก็โวยวาย เพราะว่าไม่ได้โวยวายว่า รายได้ลดลง โรงแรมเขาอยากได้เสรีอยู่แล้ว แต่โรงแรมต้องไปคืนเงินลูกค้า ฉะนั้นเขาก็เลย อันนี้ออฟเดาเองว่าเขาต้องหาทางแบบที่ปลอดภัยเขาที่สุด ก็คือขยักลดไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลิกทุกอย่างตั้งแต่แรกเนี่ยจริงๆทำมาตั้งแต่เดือนหลายเดือนก่อนก็จบไปแล้ว แต่นี่คือต้องค่อยๆขยักลดนิดนึง เพราะจะได้ดูเหมือนว่ารอบคอบไง
อืม
แต่นี่คืออย่างที่บอกทั้งหมดนี้คือกำลังจะเสนอนะครับ ต้องรอวันที่สิบแปดว่าเขาจะยังไงอาจจะลดให้มากกว่านี้หรือว่าไม่เอาปัดตกเหมือนเดือนที่แล้วท่องรัฐมนตรีท่องเที่ยวเคยเสนอยกเลิกตรวจก่อนเข้าไทยนี้แหละแต่เขาก็ไม่เอาแต่ครั้งนี้สาธารณสุขที่เกี่ยวกับการแพทย์เป็นคนเสนอเองไม่ใช่ท่องเที่ยวฉะนั้นก็น่าจะมีโอกาสมากกว่า
แล้วเดี๋ยวโควิดฮ่องกงเข้ามา
ก็อาจจะยกเลิก Test and Go อีกก็ได้
อ้าวยกเลิก Test and Go ก็ดีสิ
ดียังไง
ก็จะได้เข้าแบบปกติไงยกเลิก Test and Go
อ๋อ ยกเลิกคือหมายความว่าย้อนไงคือยกเลิกต้องแบบว่ายกเลิกคือกลายเป็นไม่มีอะไรเลยกับยกเลิกแบบย้อนขึ้นไปย้อนกว่า Test and Go ก็คือ Test and Go สองคืนย้อนกว่า Test and Go หนึ่งคืนคือ Test and Go สองคืนคืนที่หนึ่งกับห้าแล้วย้อนขึ้นไปอีกคือกักตัวเจ็ดคืนฉะนั้นจะเลิกแบบย้อนกลับไปของเดิมหรือจะเลิกแบบเลิกไม่มีอะไรเลย